แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเฉือนโอลิมปิกลียอง หนึ่งศูนย์ ในเกมอุ่นเครื่องนัดสองช่วงปรีซีซั่น ที่เอดินบะระประเทศสกอตแลนด์เมื่อคืนวันพุธที่ สิบเก้า กรกฎาคมที่ผ่านมา ยูไนเต็ดออกสตาร์ทได้วูบวาบดูเป็นรูปเป็นร่างมากกว่าลียองเฉพาะอย่างยิ่งในช่วง สิบห้า นาทีแรกแต่พวกเขาขาดความเฉียบขาดในการจบสกอร์ส่งผลให้ครึ่งแรกทั้งคู่ทำอะไรกันไม่ได้ เริ่มครึ่งหลังเอริกเทนฮากนายใหญ่ปีศาจแดงเปลี่ยนตัวรวดเดียว สิบ คนพวกเขาเริ่มต้นได้ดีอีกครั้งก่อนที่แดเนียลกอกองกลางดาวรุ่งวัย สิบแปด ปีจะเปิดบอลเข้ามาในกรอบเขตโทษและเป็นดอนนี่ฟานเดอร์เบกที่วอลเล่เข้าไปอย่างสวยงามนาทีที่ สี่สิบเก้า ซึ่งเป็นประตูชัยให้กับทีม สำหรับเกมอุ่นเครื่องปรีซีซั่นนัดที่ สาม ของแมนยูไนเต็ด จะเตะกับอาร์เซนอลคืนวันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมนี้เวลา สี่นาฬิกาตามเวลาประเทศไทย คีแมนแมนยูไนเต็ด คอบบี้ ไมนู เทนฮากคาดหวังว่าซีซั่นนี้จะมีนักเตะดาวรุ่งอย่างน้อยๆหนึ่งคนได้รับการเลื่อนขั้นมาเล่นในทีมชุดแรกกับแมน ยูไนเต็ด ไม่กี่วันก่อนดีเอธเลติกบอกว่ากุนซือปีศาจแดงชื่นชอบฝีเท้ากองกลางวัย สิบแปด ปีรายนี้อย่างมาก ซึ่งแน่นอนว่าตอนนี้เขากำลังจับตาดูไมนูอยู่ ไมนูเล่นตำแหน่งกองกลางตัวกลางและสามารถเล่นกองกลางตัวต่ำ หรือกลางรับได้เขาจะถอยลงต่ำไปรับบอลจากเซนเตอร์ฮาล์ฟเวลาที่ทีมเริ่มต้นสร้างเกมเขามีความนิ่งกล้าเล่นและจ่ายบอลค่อนข้างแม่นยำสถิติระบุว่า เขาลงเล่นไปทั้งหมด สี่สิบห้า นาที สัมผัสบอลทั้งหมด สี่สิบแปด ครั้ง ความแม่นยำในการผ่านบอล เก้าสิบสี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ บอลยาวเข้าเป้าหนึ่งครั้งจากสอง บล็อกลูกยิง สอง ดักตัดบอล สอง ประเด็นหลังเกมอธิบายรูปแบบการยืน เอริกเทนฮากเปลี่ยนสองคนจากเกมอุ่นเครื่องนัดแรกที่ชนะลีด สองศูนย์ เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว มาเตโควา นายทวารและอันโตนี่ตัวจริงแทนทอมฮิตันกับโอมาริ ฟอร์สัน พวกเขาออกสตาร์ทด้วยรูปแบบการยืน สี่ สาม สาม และสามารถปรับเป็น สี่ สอง สาม หนึ่ง ได้ ในกรณีรูปแบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง คู่กลางสองคนเมาส์หรือเม็ดปรีสลับกันยืนคู่กับไมนูขณะที่ผู้เล่นตำแหน่งหมายเลขสิบสลับกันยืนกันระหว่างเมาส์หรือ เม็ดปรี ในรูปแบบ สี่ สาม สาม แผงกลางสามคนเมาส์กับเม็ดปรีจะยืนเหนือกว่าคอปปี้ไมนูขณะที่ริมเส้นสองฝั่งเป็นอันโตนี่และอามัดดิยัลโลโดยบางจังหวะทั้งคู่จะสลับตำแหน่งกันส่วนเจดอนซานโชยังคงสวมบทเป็นกองหน้าเป้าตัวหลอกฟอร์สไนน์เหมือนเกมอุ่นเครื่องนัดแรกที่ผ่านมา เมาส์กองกลางตัวใหม่ในบทบาทผู้เล่นตำแหน่งหมายเลขแปดโดยก่อนหน้านี้เขาให้สัมภาษณ์กับช่องว่าเขาแฮปปี้สุดๆกับบทบาทดังกล่าว เขาจะถอยลงต่ำมารับบอลเพื่อเชื่อมเกมในจังหวะที่ทีมสร้างเกมและจะเติมขึ้นสูงเวลาที่ทีมเปิดเกมรุกบางครั้งเข้าไปในกรอบเขตโทษเพื่อลุ้นทำประตู ส่วนในแง่เกมรับเขาจะไล่เพรสซิ่งกดดันคู่แข่ง ในรูปแบบการยืนเกมรับเป็น สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง ไมนูยืนกลางรับ โดยจะยืนอยู่หน้าคู่เซนเตอร์ฮาฟขณะที่เมาส์และเม็ดปรียืนเหนือไมนูและปีกสองฝั่ง เป็นดิยัลโลกับอันโตนี่ส่วนหน้าเป้าทิ้งซานโชไว้ ขอบคุณทุกท่านที่รับฟังนะครับ สมัครเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันวันนี้ เลือกรับทันทีเสื้อฟุตบอลลายสโมสร จะส่งฟรีให้ถึงหน้าบ้าน สนใจทักมาได้ที่ ไลน์ ไอ ดี แอท บี เอ แอล แอล ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด